บทเรียนความสำเร็จจาก Elon Musk ทำไมเขากล้าคิดใหญ่ แม้ทั้งโลกยังไม่เชื่อ ถ้าวันนี้คุณเคยคิดว่า ฉันก็อยากคิดใหญ่เหมือนกัน แต่ฉันไม่มีต้นทุน ไม่มีคนสนับสนุน และไม่มีใครเชื่อ คลิปนี้จะทำให้คุณเข้าใจว่า คนอย่าง Elon Musk ไม่ได้เริ่มจากความพร้อม แต่เริ่มจาก วิธีคิดที่คนส่วนใหญ่ ไม่กล้าคิด ในคลิปนี้ คุณจะไม่ได้แค่รู้ว่าเขาทำอะไรสำเร็จ แต่จะเข้าใจว่า เขาคิดยังไง ในวันที่ยังไม่มีใครเชื่อ อะไรที่ทำให้เขาแตกต่าง จากคนวัยเดียวกัน เขาผ่านจุดเกือบล้มเหลวที่สุด ในชีวิตมาได้อย่างไร และทำไมเขาถึงกล้าเดินต่อ แม้โอกาสจะดูเป็นศูนย์ ถ้าคุณเป็นคนที่มีความฝันใหญ่ แต่กำลังถูกความกลัว และเสียงรอบข้างกดไว้ คลิปนี้ อาจเปลี่ยนวิธีคิดของคุณ ไปตลอดกาล บทเรียนจาก Elon Musk คือภาพสะท้อนของคน ที่เลือกคิดใหญ่ ในวันที่แทบไม่มีใครเชื่อ และยังไม่มีอะไรยืนยัน ว่าเขาจะสำเร็จจริง ชื่อของเขาในวันนี้ อาจถูกผูกกับ ความอัจฉริยะ เทคโนโลยีล้ำยุค หรือความกล้าเสี่ยงระดับโลก แต่ถ้ามองย้อนกลับไปให้ลึก สิ่งที่ทำให้ผู้คนเริ่มรู้จักเขา ไม่ใช่ความสำเร็จ แต่คือความคิด ที่ดูเกินจริง เกินกว่าคนธรรมดา จะกล้าคิด และความดื้อดึง ที่จะทำมันต่อ แม้เสียงรอบข้าง จะบอกว่าเป็นไปไม่ได้ Elon Musk ไม่ได้เริ่มต้น จากภาพของนักธุรกิจ ที่มั่นใจ และได้รับการยอมรับ เขาเป็นเด็ก ที่โตมากับความรู้สึกแปลกแยก ถูกกลั่นแกล้ง ไม่เข้าพวก และใช้เวลาส่วนใหญ่ อยู่กับหนังสือ และความคิดของตัวเอง สิ่งนี้ทำให้เขาแตกต่าง จากเพื่อนวัยเดียวกัน ตั้งแต่ต้น เพราะในขณะที่คนรอบตัว คิดถึงความสำเร็จแบบปลอดภัย เขากลับตั้งคำถามกับโลก ในระดับที่ใหญ่กว่านั้น เขาไม่ได้ถามว่า อาชีพอะไรดี แต่ถามว่า มนุษยชาติ ควรไปทางไหนต่อ และอะไรคือปัญหาใหญ่ ที่ควรถูกแก้ไขก่อน เหตุผลที่เขาเลือกคิดใหญ่ แม้ไม่มีใครเชื่อ ไม่ได้มาจากความทะนง แต่เกิดจาก กรอบความคิดแบบปัญหาพื้นฐาน เขามองโลก เหมือนระบบหนึ่ง ที่สามารถถอดออกเป็นชิ้นๆ วิเคราะห์ และประกอบใหม่ ให้ดีขึ้นได้ เขาไม่ยึดติดกับวิธีเดิม ไม่ยึดติดกับข้อจำกัด ที่คนส่วนใหญ่ ยอมรับกันไปแล้ว เขาเชื่อว่า ถ้าปัญหานั้นสำคัญพอ มันก็คุ้มที่จะเสี่ยง แม้โอกาสสำเร็จ จะต่ำก็ตาม เพราะถ้าไม่ทำ ก็ไม่มีใครทำ และถ้าทำสำเร็จ ผลลัพธ์ จะเปลี่ยนโลกได้จริง สิ่งที่ทำให้เขาไม่เหมือนใคร คือการไม่มองชีวิต เป็นเส้นตรง เขาไม่ได้ตั้งเป้าว่า จะค่อยๆเติบโต อย่างมั่นคง แต่เลือกกระโดด ไปสู่ปัญหาที่ยากที่สุดก่อน ไม่ว่าจะเป็น ระบบการเงินโลก พลังงาน การเดินทางในอวกาศ หรืออนาคตของมนุษย์ กับเทคโนโลยี เขาไม่กลัวคำว่า ซับซ้อน เพราะเขาเชื่อว่า ความซับซ้อนคือผลลัพธ์ ของการไม่กล้าคิดใหม่ตั้งแต่ต้น เส้นทางของเขา ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ เขาเคยทุ่มเงินเกือบทั้งหมดที่มี ลงไปในความฝัน จนอยู่ในจุด ที่บริษัทล้มเหลวพร้อมกันหลายแห่ง เขาเคยต้องเลือกว่าเงินก้อนสุดท้าย จะเอาไปประคองบริษัทไหนก่อน และเคยเผชิญแรงกดดัน ในระดับที่ คนทั่วไป ไม่อยากเผชิญแม้เพียงครั้งเดียว แต่ความล้มเหลวเหล่านั้น ไม่ได้ทำให้เขาถอย มันบีบให้เขา เรียนรู้เร็วขึ้น คิดให้ลึกขึ้น และตัดสินใจเฉียบขาดขึ้น จุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตของเขา คือการยอมรับความเสี่ยงระดับสูง อย่างมีสติ เขาเคยพูดไว้ชัดเจนว่า ความกลัว ไม่ได้หายไป แต่เขาเลือกทำแม้กลัว เพราะถ้าไม่ทำ สิ่งที่สำคัญกว่านั้น จะไม่เกิด เขาไม่ได้ชนะความกลัว เพราะไม่กลัว แต่เพราะเขาไม่ยอมให้ความกลัว เป็นตัวตัดสินอนาคต ผลงานที่โลกเห็นในวันนี้ คือผลลัพธ์ของวิธีคิดนี้ ไม่ว่าจะเป็น ระบบชำระเงินออนไลน์ รถยนต์ไฟฟ้า หรือการเดินทางสู่อวกาศ ทุกอย่างสะท้อนแนวคิดเดียวกัน เลือกแก้ปัญหาที่ใหญ่ เลือกเสี่ยง ในสิ่งที่มีความหมาย และยอมรับความล้มเหลว เป็นต้นทุน ของการเปลี่ยนแปลง บทเรียนที่คนธรรมดา นำไปใช้ได้จริง ไม่ใช่การสร้างจรวด หรือบริษัทเทคโนโลยี แต่คือการเปลี่ยน วิธีมองปัญหา แทนที่จะถามว่า จะทำอะไรดี ให้ถามว่า สิ่งที่ทำอยู่ แก้ปัญหาอะไรจริงๆ หรือไม่ เลิกยึดติดกับความคิดว่า ต้องรอให้พร้อม เพราะความพร้อม มักไม่มาในวันที่เราต้องการ ล้มได้ โดยไม่ตัดสิน คุณค่าของตัวเอง และกล้าที่จะ คิดต่างแม้ยังไม่มีใครเห็นด้วย เรื่องราวของ Elon Musk ไม่ใช่เรื่องของอัจฉริยะที่โลกเลือก แต่คือเรื่องของ คนธรรมดาที่เลือก จะไม่ลดขนาดความฝัน เพียงเพราะ คนอื่นยังมองไม่เห็น ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ แปลว่า ข้างในคุณ ยังมีบางอย่าง ที่อยากไปไกลกว่านี้ ช่องนี้ จะพาคุณเรียนรู้ วิธีคิดของคนสำเร็จ ที่เริ่มจากศูนย์ แต่ไม่ยอม ใช้ชีวิตแบบเล็กๆ ถ้าคุณอยากคิดให้ใหญ่ขึ้น กล้าขึ้น และแข็งแรงขึ้น จากข้างใน ฝากกดติดตามช่องนี้ไว้ เพราะทุกคลิปต่อจากนี้ อาจเป็นคลิป ที่ทำให้คุณกล้าทำในสิ่งที่ก่อนหน้านี้ คุณไม่เคยกล้าคิด แม้แต่ครั้งเดียว